สวัสดีจ้า แม่รัตกำลังเร่งลอกสายไฟอยู่ใกล้เสร็จละ เหลืออยู่แค่นี้แหละ เหลือสองเส้น เพราะช่วงนี้สายไฟ ถ้าลอกแล้วมันกำลังเป็นราคาอยู่ เพราะว่าค่าเหล็กมันแพงขึ้นเนาะ ก็ตั้งแต่นั่นแหละ ตั้งแต่เอามาจากบ้านเก่าที่รื้อสายไฟจากบ้านเก่านั่นแหละ แม่รัตรอให้มันมีราคาแล้วค่อยไปขาย นี่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่รัตก็จะเอาไปขายละ รีบๆลอกอยู่ พอทำเสร็จแล้วก็ได้ไปลุยงานอื่น พอแม่รัตลอกสายไฟเสร็จก็มาตัดหญ้านะคะ ขึ้นรกมาก เผลอแป๊บเดียวรกเต็มเลย ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัว คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวแม่รัฐจะเตรียมตัว เตรียมตัวทำกับข้าวแล้วก็จะเอาของไปขายนะคะสวัสดีจ้า